โอ้ ป๊าด คือมาดกคักดกแน่แท้ พู้นน่ะ โอ้ย ต้นบ่ได้สูงเด้อพี่น้องเด้อ ดก มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะ สิบอกให้ว่าซั่น อันนี้เพิ่นก็เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ แต่ว่าส่ำนี้กำลังออเตาะแอแตะว่าซั่น ออเตาะแอแตะหยัง กำลังแซ่บๆ น้ำเพิ่นเด้อค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง นั่น พู้นน่ะ แต่ละแซงแต่ละทลายพี่น้องเอ้ย พู้น ขึ้นใหม่ก็เต็มเนาะ แน่นเอียดเลย เบิ่งดูพี่น้อง สะออน สะออนเนาะ เกษตรพอเพียงของเฮาเนี่ย อู้ จะจัดสรรได้ลงตัวนี่เนาะพี่น้อง บ่อดอยู่อดกินเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดูพู้นน่ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งบักพร้าวเนาะพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอม มันหอมบ่ล่ะ เอาผ่าออกมาน้ำเพิ่นนั่น หอมอีหลีเด้พี่น้อง เคยตามใจเคยได้กินแล้ว พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งดู ฮ้อนๆ อากาศฮ้อนๆ นี่ ใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะ อันนี้ก็ไปขูดเป็นมะพร้าวทึนทึกได้นี่ นี่เมื่อก่อนมาตัดทลายนี่แหละไปกินแล้ว แซ่บหอมพี่น้อง ไปเฮ็ดขนมพร้อม อุ้ย รับรองเลย เด็ดค่ะ แม่นหยังดอก สะออนความดกของเขาเนาะพี่น้อง ถึงความแห้งแล้ง แต่ว่าเบิ่งดู กับเพิ่นก็ได้น้ำเนาะ ได้น้ำจากใด อันน้ำซัมเมอร์เพิ่นก็ปล่อยลงมานี่เนาะพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย สะออน สะออน เจ็บปากใส่จับๆ เลย สะออน <laughs> เห็นอันนี้ล่ะคนเฮาเนาะ ถ้าเฮ็ด ถ้าปลูก ถ้าได้ลงมือทำ นึงเฮ็ดแล้วเขาเกิดผลผลิตขึ้นมา เฮาก็สะออนเนาะ เจ็บปากใส่จับๆ อีหลีเด้ แม่นความเป็นจริง คือเขาเห็นผลผลิตขึ้นมานี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง นี่ทลายนี่กำลังพอดีเลยนี่ กินกำลังน้ำตึงเนาะ เพิ่นเอิ้น นี่รุ่นนี้ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ทุกท่านเข้ามารับชมเนาะ ไป เด็ดเอาจักหน่วยไปกินเฮาว่าซั่น ไป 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 ไป